นายกอ่านหัวเราะเมื่อกี้
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นท่านสุดท้ายที่หัวเราะ
ค่ะอันจริงๆก็ถามตั้มค่ะคือจริงๆว่าเราอาจจะเห็นบรรยากาศของหลายเมืองเนาะที่มันเริ่มตื่นตัวในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งมันมีมานานแล้วแหละแต่ว่าในรอบนี้การที่เหมือนเราลงพื้นที่ไปใช่ปะคะหนึ่งคือเราไปเห็นอะไรบ้างอาจจะชวนคุยตรงนี้ค่ะทั้งเรื่องของเมืองแล้วก็เรื่องของ โจทย์ที่เราได้ตีความ
จริงๆเรื่องเมืองสาธารณะเนาะมันก็ พูดถึง เมืองที่ผู้คนมีส่วนร่วมอะครับทีเนี้ยพอได้โจทย์มาเมืองสาธารณะก็หาข้อมูลกันว่าจะต้องเอาข้อมูลจากไหนเพราะว่าเรื่องเมืองบางทีเราจะหาจากท้องถิ่นมันค่อนข้างเข้าถึงยาก แล้วมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่เราสามารถหาได้คืองานจากงานวิจัยเมืองที่ มันมีงานวิจัยรองรับอะไรเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่แบบว่าออกมาเขามีการสำรวจแล้วออกมามี Data มีข้อมูลมีมหาลัยอาจารย์เข้าไปทำ มีภาพรวมของเมืองอยู่แล้ว มี solution บางส่วนบางอย่างที่ออกมาแล้ว อันนั้นเป็นสารตั้งต้นที่เราสามารถทำข้อมูลแล้วก็ แต่เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะเราก็ต้องลงเข้าไปทำข้อมูลกับชุมชนกับพื้นที่อีกครั้งหนึ่งที่confirm ยืนยันข้อมูล พอจากตัวข้อมูลจริงๆจากงานวิจัยซึ่งโอเค มันมีความ matching กันแหละมันมีความ สอดคล้องกับตัวงานวิจัยแต่ว่าบางส่วนที่ยังไม่มีเราก็ยังมองเห็นอยู่ว่าเฮ้ยส่วนที่เป็นความต้องการของภาคประชาชนเองอ่ะมันยังไม่มีในส่วนนั้นเราก็ได้มุมมองในส่วนนั้นเติมเข้ามาหรือว่าบริบทส่วนอื่นๆหรือ สิ่งที่ พื้นที่เชิงลึกที่มันอัปเดตจากงานวิจัยครับเราก็ได้ข้อมูลตรงนั้นเพิ่มเข้ามาอีกครับ
แล้วทำไมถึงเป็นยะลาทำไมถึงสนใจว่าเป็นยะลาแล้วพอไปปุ๊บที่คิดว่าเป็นยะลาแล้วพอไปแล้วไปเจอแล้วมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย
พอศึกษายะลาตั้งแต่จริงๆอยากทำตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วแต่ไม่มีได้มีจังหวะที่จะลงไปทำครับว่าเมืองยะลาด้วยการที่ ถือว่าเป็น best case ของเมืองได้เลยนะด้วยมี นายกอาเนาะมีวิสัยทัศน์ในการ พัฒนาเนาะใน มองถึงจุดต้นทุนของเมืองก่อนนะครับที่เขามีอะครับว่าเขาจะพัฒนาอะไร ต้นทุนของเขาก็จะมีอย่างเช่นว่าผังเมืองที่สวยเป็น อันดับต้นๆอันดับหนึ่งของประเทศว่าได้ที่มีผังเมืองที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ต่อยอดจากผังเมืองตรงนั้นแหละ แล้วก็ยกระดับโครงสร้างพื้นฐานตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็เขามีวิสัยทัศน์ว่าอยากให้มีสวนนะมีสวนเพื่อว่าเดี๋ยวนี้ เมือง เมืองแต่ละเมืองครับเขาไม่ได้สู้กันที่ตึกละ
ครับ
ไม่ได้สู้กันที่ตึกใหญ่เหมือนเขาก็เทียบกับยุโรปนะแต่พูดถึงแนวคิดจากยุโรปว่ายุโรปอยากไม่มีใครอยากมีตึกสูงๆแต่ ทำไงก็ได้ให้เมืองตัวเองลดอุณหภูมิลง ปลูกกี่ต้นกี่ไร่แบบนี้ครับมันจะลดอุณหภูมิไปกี่องศาแบบนี้เขาก็จะมีค่าคำนวณแล้วก็อยาก ฉะนั้นเมืองถ้าเราไปเมืองยะลามันจะเป็นสีเขียวซึ่งเขารณรงค์ในเรื่องของการ ทำให้เมืองของเขาเป็นสีเขียวซึ่งสวนของเขาซึ่งโชคดีอย่างหนึ่งว่าเมืองของเขามีพื้นที่กลางเยอะ มีพื้นที่สาธารณะเยอะ โดยการจัดสรรทำให้มีการจัดสรร ของพื้นที่กลางคนนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมกับพื้นที่ตรงนั้นมากแล้วก็ พื้นที่ของเทศบาลเอง ซึ่งได้ นำมาตรงนั้นอ่ะก็ทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนอีกนะไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะเองหรือว่า พอต่อยอดเองที่ทุนของเขาที่มีในเรื่องของวัฒนธรรมเองแล้วก็ต่อยอดถึงในเรื่องของการศึกษาที่มองเห็นโอกาสของเด็กในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในพื้นที่ยะลาเองซึ่ง เขาบอกว่า เมื่อก่อน มันเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบใช่ไหมครับทีนี้เขามองจากปัญหาตรงนั้นแต่ทำยังไงก็ได้แบบ ให้มันกลับมาให้มีความเชื่อมั่น พอสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนแล้วต้องสร้าง เขาจะฟื้นฟูเมืองโดยใช้ต้นทุนเมืองที่มีแบบนี้ครับ แล้วก็จะพัฒนาในเรื่องของคนที่คนพยายามออกไป เด็กออกไปเรียนข้างนอกออกไปใช้ชีวิตข้างนอกคนออกไปใช้ชีวิตข้างนอกหรือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการทำมาหากินเองก็ตาม คนก็จะออกไปใช้ในพื้นที่ จังหวัดต่างจังหวัดทีเนี้ยวิธีการก็คืออยากให้มีการศึกษาแล้วก็การสร้างคนรวมถึงการทำยังไงก็ได้ให้สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้ด้วยคือยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่ ก็ ในเรื่องของการศึกษาผมคุยกับน้องคนที่รุ่นเป็นรุ่นน้องแล้วก็เขาอยู่ยะลาตั้งแต่เกิดเขาก็คือ TK Park เขามี TK Park ซึ่งเป็นระดับภูมิภาค ที่แรกนึงครับในพื้นที่ยะลาเนี่ยครับถ้าเราไม่นับกรุงเทพที่มันเป็นในส่วนกลางอยู่แล้ว
ครับ
แต่ยะลาเป็นที่แรกที่มี TK Park แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ ซึ่งเราน่าจะเข้าใจบริบทแต่ว่า กันดีว่าTK Park ทำหน้าที่อะไรแต่ที่นี่มีทั้งหนังสือแล้วก็จะมีห้องชมรมต่างๆอ่ะซึ่งเขาเปิดโอกาสให้เด็กสามารถค้นพบตัวเองได้อ่ะ แปลว่าอะไรแปลว่าเขา ใส่ใจในความที่เยาวชนอ่ะสามารถค้นหาตัวเองได้พอค้นหาตัวเองได้แบบเนี้ยครับเขาก็สามารถเติมฝันแล้วก็ออกไป
ค่ะ
เหมือนมีพื้นที่ให้เขาได้เรียนรู้มีพื้นที่กลางมีพื้นที่ให้สำหรับเรียนรู้เพราะว่าโอกาสของคนในชนบทเองในพื้นที่ยะลาเองครับไม่ได้มีโอกาสตรงนี้เยอะที่แบบว่า จะต้องไปเรียนรู้ที่ไหนนอกจากในแค่เรียนในโรงเรียนแต่ว่าอย่างน้อยมีพื้นที่กลางให้สำหรับเขา ได้เรียนรู้ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เทศบาลยะลานครยะลาเขา จัดสรร มองเห็นความสำคัญของเยาวชนเพื่อที่เติบโตขึ้นไปอะครับ
คือเดี๋ยวนะครับ
มันหลายเรื่อง
ตามคือใช่คือฟังแล้วดูเหมือนกับยะลาผมฟังแล้วผมเคลิ้มนะ
อืม
ดูมันดีไปหมดเลยอะไรก็ครบหมดแล้วทำไมต้องมีงานชิ้นนี้หรือว่าโจทย์เบื้องหลังจริงๆที่ตั้มพยายามอยากจะส่งผ่านเพื่อให้มันไปทำงานต่อมันคืออะไรอะครับ
ส่งผ่านทำงานต่อ
ใช่
จริงๆมันจริงๆอยากผมอยากมันพอมันเป็น best case มันก็เล่ายากนะมันจะเหมือน PR นะเทศบาลนครยะลาแต่มันก็หลุดพ้นไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า <laughs> พอเราอยากให้เห็นที่มันเป็น success ของเมืองเมืองหนึ่งอ่ะอยากให้เทศบาลอื่นเห็นหรือเมืองอื่นเห็นอ่ะเราอยากให้เห็นต้นแบบ อย่างน้อยเห็นแนวคิดไม่ใช่เห็นต้นแบบหรอก เห็นว่าแนวคิดที่วิธีคิดของผู้บริหารเมืองหรือผู้นำเมืองวิธีคิดว่าเขาต้องคิดแบบไหนแล้วก็ต้องพัฒนาไปสู่ส่วนไหนก่อนอ่ะต้องคิดถึงคนเป็นอันดับแรกที่มีการมีให้มามีส่วนร่วมกับเมืองได้ด้วยวิธีการจัดการคือเขาเปิดรับฟังเสียงของชาวบ้านเนี่ยครับ
อ่า
ทุกเดือนซึ่งเป็นสภากาแฟเหมือนใครก็ได้ที่อยากจะร้องเรียนหรือว่าอยากจะเข้ามาเสนอก็มาพูดหน้าไมค์เลยเหมือนอยู่ในห้องแบบนี้แหละครับแล้วก็เลี้ยงกินน้ำชากาแฟกันตอนเช้าก็ชาวบ้านจะมาเสนอ
เสนอ
ตรงนู้นตรงนี้เขาก็จะมีเลขาเก็บรับเรื่องเอาไว้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำให้ชุมชนสามารถมีส่วนร่วมในแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แบบว่า มันมี47กว่าชุมชนแล้วก็เขาก็มีการระดมคุยทำงานร่วมกันทุกเดือนอยู่แล้วเหมือนกับแต่ไม่ได้พิเศษอะไรผมว่าสภากาแฟตรงเนี้ยมันทำให้
ได้เจอกัน
โอเค
ได้เจอกันแบบตัวต่อตัวกับประชาชนเลย
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่มองว่ามันยังมีความน่าสนใจอยู่ด้วยเมือง ด้วยเทศบาลเมืองยะลาเขามองว่า เราหลีกหนีไม่พ้นในเรื่องดิจิตอล
อืม
ในเรื่องของดิจิตอลเนี่ยครับเขามองว่าเอ้ยมีการศึกษาแล้วแต่ว่า อนาคตมันเราก็ต้องใช้อะเหมือนเรามีเริ่มมี AI เข้ามาแต่เขามองว่าเฮ้ยถ้าเราจัดการเมืองด้วยใช้ดิจิตอล
ใช้ข้อมูล
โดยฐานข้อมูล
แพลตฟอร์ม
มาใช้ในเรื่องของในฐานข้อมูลทุกอย่าง ของทุกคนไปอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์แล้วทุกคนสามารถ เข้าไปเหมือนเรียกร้องหรือเข้าไป
เสนอ
เสนออะไรบางอย่างได้ก็จะใช้ข้อมูลผ่าน อาจจะมีช่องทางของเขาอยู่โดยผ่านไลน์
อืม
แล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์ก็คือในเรื่องของถ้าเรามีฐานข้อมูลเหมือนเทศบาลมีฐานข้อมูลของชุมชนแล้วเนี่ย ก็จะมีวิธีการจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการจัดการในเรื่องของ ภัยพิบัติก็ได้เพราะว่าใน ที่ลงไปคุย กับ ทางเทศบาลเขาก็มีเป็นการจัดการว่าน้ำคลองเนี่ยมันมาถึงจุดไหนแล้วระดับไหนแล้วเนี่ยมันสูงระดับไหนแล้วทีเนี้ยชุมชนที่อยู่ใกล้คลองต้องเขาจะมีการแจ้งเตือนผ่าน SMS ว่าเอ้ยน้ำระดับนี้แล้วนะหรือมันต้องเตรียมการอพยพว่าต้อง เตรียมการรับมือทั้งก่อนและหลังแต่ว่า ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา
ซึ่งล่าสุดช่วงธันวา
ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาคือมันเกินเยียวยาจริงแต่ว่า
มันหนักเกินต้านใช่ไหมคะก็เลยจม
มันก็จะเอาฐานข้อมูลตรงนี้มาหลังน้ำท่วมได้ว่าใค
อ่า
รที่แบบว่าประสบภัยหรือว่าอยู่ในช่วงน้ำท่วมก็จะใช้ใน เครื่องมือตรงนี้ครับในการเชื่อมโยงกับชุมชนได้ครับโดยใช้ผ่านดิจิตอลแต่ว่าอีกมุมหนึ่งมันก็ พอด้านหนึ่งมันมีการพัฒนาแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็ ผมว่ามันเป็นทุกๆเมืองแหละเพราะว่าด้วยงบประมาณเองที่เทศบาลเองอะครับเขา มันไม่ได้มีงบเพียงพอเขาต้องหารายได้ด้วยตัวเองพยายามกู้เงินมาเพื่อพัฒนาเอง โดยคือ ความต่างกับเทศบาลอื่นเพราะว่าพอกู้เงินมาเขาอยากจะพัฒนาอยากให้เมืองเขาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้
อืม
แต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่ยังมันต้องมีการพัฒนาอีกที่ยังตกหล่นอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่เองที่มีการพัฒนายังอยู่ ในศูนย์กลางอยู่ยังไม่ค่อยกระจายไปทั้งหมดเพราะว่าด้วยงบประมาณเอง
กระจาย
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านผมว่ามีคุยกับชาวบ้านแล้วก็ทีมประธานชุมชนเขาบอกว่า อยากให้มีแต่ละชุมชนเหมือนว่า มีการพัฒนาแบบในตัวของในตัวเมืองชั้นในเองเทศบาลเองแต่ว่ามันก็ต้องรอเวลาซึ่ง
เทศบาลชั้นไหน อืม
ผมว่าการกระจายอำนาจอ่ะมันก็มีส่วนในเรื่องของงบประมาณเองที่ให้ท้องถิ่นได้งบมาจัดสรรแล้วก็ให้สอดคล้องกับการพัฒนาในพื้นที่อ่ะตรงนี้ผมมองเห็นตรงนี้ในเทศบาลเมืองยะลาครับ
โอเคงั้นไปท่านต่อไปดีไหมคะ
หรือก่อนที่จะขยับไปอีกเมืองหนึ่งขอประโยคเดียว
อ่ะก่อนจะค่ะยิ่ง
เมืองสาธารณะในความหมายที่เติ้มเจอ
หลังจากไปลงพื้นที่หลังจากทำแล้ว
จากที่ไปทำเนี่ย
ผมว่ามอง คือ ผมก็มองเห็นตรงกันกับ ทั้ง ก่อนลงเองก็ตามผมก็มีข้อมูลว่าเฮ้ยเมืองมันไม่ใช่แค่ตึกเว้ย เมืองมันคือคนอะคนที่แบบว่าเราต้องเข้าใจคนแล้วก็ ไม่ใช่แค่ว่าปัจเจกด้วยนะมันต้องมีส่วนร่วมแล้วก็ความคิดเห็นของคนอะ
อืม
สามารถนำมา พัฒนาแบบว่ามีส่วนร่วมในการออกแบบเมืองได้มีข้อเสนอเมืองได้แล้วก็เมืองต้องผู้บริหารเมืองหรือเมืองเองต้องรับฟังในปัญหาหรือว่าข้อเสนอนั้นๆเพื่อสอดรับกับการพัฒนาที่ตรงโจทย์กับ ความต้องการของ ชาวบ้านหรือว่าสังคมที่อยู่กันจริงๆอะครับผมว่าเมืองสาธารณะคือแบบนั้น
ขอบคุณมากครับรออยู่แล้วยิ่งรอขึ้นไปเอง <laughs> ก็อยากไปอีกเมืองนะครับ
ค่ะ ไปอีกเมืองหนึ่งอันนี้เชียงรายใช่ไหมคะ
ครับผม
เมืองผ่านสายน้ำใช่ไหมที่เราตั้งไว้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นเชียงราย
ก็เชียงรายบ้านผมเนาะตื่นมาอยู่เชียงรายแล้ว
ตรง
ใช่ครับ
ตรงไปตรงมา
ค่ะ
ครับก็คือคำถามก็คือว่าทำไมถึงเป็นเชียงรายแล้ว
ทำไมถึงเลือกประเด็นนี้ด้วยอ่ะ
ก็คือ ใช่ก็ตอนแรกเราย้อนกลับไปที่ในห้อง
เออ
การอบรมให้ความรู้เนาะ
เวิร์กช็อปนะ
ในใช่ครับในเวิร์กช็อปของเรื่องเมืองสาธารณะ ก็มีคำหนึ่งที่ผมยังจำได้แล้วก็ คำนี้ก็ดีเนาะในเรื่องที่ว่า สิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นนะครับให้เราทดไว้ในใจ นะครับผมว่าเป็นคำที่ดีพี่ตั้มว่าไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็กลับมาปุ๊บพอเชียงรายช่วงนั้น หลังโดนน้ำท่วมพอดีครับแล้วก็พอดีส่วนหนึ่งผมทำงาน เป็นเครือข่ายของ ThaiPBS ซึ่งเป็นสื่อพลเมืองหรือว่า ผู้ผลิตอิสระด้วยนะครับ ก็ได้ไปบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวกับ การสะท้อนเสียงของชุมชนที่โดนน้ำท่วม
อืม
ทั้งหมดเอาไว้ โดยที่แต่ละคนก็เจอปัญหาที่แตกต่างกันไปครับ แต่สิ่งที่เล่านี้ไม่ใช่ว่าเชียงรายไม่มีอะไรดีนะ <laughs> ก็ยังมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ในสิ่งพวกนี้มันบางที บริบทของคนเนาะ มันจะพูดถึงบริบท กับ ระบบ
ค่ะ
คนที่ เมืองที่มันเจริญขึ้นเรื่อยๆครับ ราคา